อะไรมากนะ พี่รับได้ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับกันที่มา อย่าคิดว่าตัวเองมีค่ากับเงินแค่บาทเดียว ครูเนี่ย เขาแค่ประชดชีวิตของเขา เดี๋ยวอารมณ์ดีเมื่อไหร่ค่อยไปกราบขอเข้ามาเขา ต่อจากเนี้ย พี่ดูแลกันที่มาได้ ไม่ต้องรักพี่มากก็ได้ แค่เศษเสี้ยวของมังคยอ พี่ก็พอใจแล้วไปอยู่ด้วยกันนะ จะดูแลกันที่มาเอง มีคน เขาทำให้เศร้า พี่สงสาร นงเยาว์ พี่ เงียบเหงา เปลี่ยนไป เห็น ผู้คนน้องคอย หนีไกล บางครั้ง ร้องไห้ เคยได้ แอบเห็น คน ไกล หรือใจ จะแน่ แห้ง มาสารแน่ แค่ ชั่วเช้า ตรดเย็น พี่บาเพียวต้องคอยรับเบน โดนเขา ลวงเล่น โอเวน หนักหนา หนุ่ม บ้านนาหัวใจแสนซื่อ น้อง นั้นหรือกลับไม่ คบหา เตือน กันแล้วหาว่า อิจฉา ยามเมื่อกินน้ำตา จึง หลบเนื้อเพราะอาย เตียงนอน ของพี่ว่างเปล่า หากว่าน้องนงเยาว์ ไม่เบียดฉัน พี่ชาย พี่ ขอเอา หัวใจ และกาย แทนสี มาปาย ให้หาย ราคี
นิกาน่าสงสารทั้งสอง เจ้าบาเพียวนะเขารักจริงแต่กันที่มาที่ ใจเขาจะมีความรักให้หรือไม่
หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น พี่จะขอสัญญา พี่จะปกป้องและดูแลกันที่มา ด้วยชีวิตของพี่บาเพียวคนนี้เอง
กันที่มา ขอบคุณที่พี่ไม่รังเกียจกันที่มานะจ๊ะ
ลุกไหวไหม แต่พี่ลุกไม่ขึ้นแล้วตะคริวกินนะ ดึงขึ้นด้วย ไหวไหมเนี่ย ไปหาหมอก่อน ช้ำไปทั้งตัวเลย เหลือตังบาทเดียวอะกินข้าวได้ไหมเนี่ย ไปขอวัดโพกินก็ได้ปะ